เฮ้ยน้อง
ครับ
ใช่คนสั่งของปะ
ใช่ครับพี่
เออ เดี๋ยว
ผมขอดูหน่อยครับ
เอาเช็คเร็วๆ
ได้ครับ
เอาไหมเนี่ยของเนี่ย
เอาครับ
มีเงินสดไหม
มีครับ
ไหน บิดแล้วรวยซวยแล้วมึง
เฮ้ย ของผมอ่ะ
จะซื้อปั๊มน้ำหรือสินค้าอุตสาหกรรม ทำไมไม่ดูที่ Toolsheep ล่ะ เพราะว่า ได้รับของแน่นอน ร้านมีตัวตนจริง เปิดมามากกว่า 7 ปี ร้านได้จดทะเบียน DBD Register สามารถออกใบกำกับภาษีได้ ชำระผ่านบัตรเครดิตและ QR Code ได้เลย จัดส่งฟรีเมื่อยอดสั่งซื้อครบ 10,000 บาทขึ้นไป เฉพาะกรุงเทพ ปริมณฑลและต่างจังหวัดบางเขต และส่งตามรอบที่กำหนด จัดส่งเมื่อได้รับเงินโอนชำระใน 1-2 วันทำการถัดไป Toolsheep Same Day จัดส่งทันทีภายในวัน
Huh?